จัดแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยมีเซอร์ไพรส์อยากจะมาให้น้องๆ4คนด้วยกัน ครับผมยังไงก็ รอดูเลยแล้วกันครับเชิญพี่ยาเลยครับ เอามาดูใกล้ๆ
ค่ะสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะแล้วก็สวัสดีแฟนคลับด้วยแล้วกันนะคุณนุ้ยเองนะคะอยากจะบอกว่าคิดถึงเด็กๆทุกคนมากนะคะเป็นยังไงกันบ้างทั้ง12 คนดูแลสุขภาพกันบ้างไหมแล้วก็รู้มาด้วยว่าเด็กๆทำงานเหนื่อยกันมากถ่าย MV มีไปถ่ายโน่นนี่ถ่ายหนังถ่ายแบบก็เห็นอยู่เรื่อยๆแล้วก็คอยติดตามอยู่เสมอนะรักนะ
มาแล้วเปล่าวันนี้
สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานแล้วก็ ยินดีครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในเซอร์ไพรส์ในคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตของน้องๆทั้งหลาย ซ้อมกันมากมายขยันกันมากนะครับแล้วก็ ยังไง ส่งความคิดถึงกันตลอดมีอะไรก็โทรคุยกันแล้วก็ยังไงไม่แน่มาเจอกันในคอนเสิร์ต
แกพูดได้ซึ้งมากฟังรู้เรื่อง
เด็กๆเป็นยังไงบ้างคิดถึงมากคิดถึงเลย วันนี้ก็ได้เห็นความคืบหน้าเนาะของเด็กๆแล้วก็ได้เห็นว่าเด็กๆโต ขนาดไหนแล้วขอให้เด็กๆทุกคนนะคะมีแต่ความแข็งแรงเนาะแล้วก็ได้แต่เอาใจช่วยคิดถึงแล้วก็รักทุกคนมากเลย สู้ๆ เป็นไงบ้างจ๊ะตอนนี้เป็นไงกันบ้างฝีมือการเต้นเป็นไงกันบ้าง แล้วก็ เราเห็นในสื่อต่างๆเนี่ยเต้นกันสุดฤทธิ์นะบางทีอย่างเงี้ย ไม่เห็นจะฉายแววอย่างที่ตอนเรียนมีเลยก็คิดว่าทุกคนคงยังคง พัฒนาตัวเองกันอยู่ไม่ใช่ว่าปล่อยแขนห้อยไปมาหลายคนก็ทำการบ้านเยอะๆนะบางคนก็ยังดูอ่อนแรงอยู่หาเวลาพัฒนาตัวเองกันด้วยนะคะแล้วก็ยังคิดถึงยังเป็นห่วงเสมอแล้วก็ถ้ามีโอกาสคงได้เจอกันเนาะ
ฮัลโหล เด็กๆเป็นไงบ้าง นานมากไม่เจอกันนานมากคิดถึงมาก รู้สึกดีใจแทนพวกแกที่ เห็นพวกแกออกจากบ้านแล้วมีคนรักพวกแกเยอะขนาดนี้ ทำตัวให้น่ารักให้สมกับที่ทุกคนรักพวกแกแล้วก็ ฉันก็รักแกนะเว้ย คิดถึงแกนะตั้งใจทำงานแล้วก็ สู้ๆมันอาจจะเป็นเรื่องที่ได้ดังใจบ้างไม่ได้ดังใจบ้างแต่ว่าทุกอย่างให้เข้ากันให้ เป็นการเรียนรู้ ยังไงโตมาฉันอยู่เพื่อแก ฉันเสมอ
ว้าว
สวัสดีค่ะเด็กๆ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน โดยเฉพาะครู <laughs> เพราะรู้สึกว่าจะไม่ได้เจอที่สุดแล้วในบรรดาครูทั้งหมด รู้สึกดีใจกับเด็กๆทุกคนนะคะที่หลังจากออกจากบ้านมาแล้วก็คงจะมีชีวิตที่ดีขึ้นทุกคนนะคะ น่าจะได้ทำอะไรที่ตัวเองตั้งใจไว้ เกือบครบแล้วมั้ง ส่วนคนที่ยังไม่ได้ทำก็อวยพรแล้วกันนะคะว่าขอให้ได้ทำได้เป็นในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ทุกๆคน แล้วก็ครูจะคอยดูความสำเร็จของเด็กๆทุกคน แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดไปค่ะ
เป็นไงบ้างครับน้องๆ